ครับ ครับ สวัสดีนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ ช่องเลี้ยงวัวเลี้ยงควายในสวนยางนะครับ ห่างหายไปโดนนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ผมงานยุ่งเนาะ งานราชการ มื้อนี้วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ตอนแลง ได้เป็นวันหยุดมื้ออื่น ก็เลยพามาเบิ่งค่ำจักหน่อยนะครับพี่น้อง แต่ก็มีแนวเบิ่งคือเก่าครับ งานเกษตรบ่มีตกงานครับ มื้อนี้ผมก็จะพามาสังเกตอาการงัวควายนะครับ กลางคืน เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ จากคนที่เคยมีประสบการณ์เนาะ อย่างผม จั่งผมเนี่ยมีประสบการณ์โดยตรง คือผมเคยเฮ็ดงานฟาร์มนะครับ ฟาร์มงัว ฟาร์มหมูนะครับ การสังเกตอาการสัตว์ตอนกลางคืนเนี่ย มีประโยชน์คือ อากาศกลางคืนมันชื้นพี่น้อง แล้วก็งัวควายหรือว่าสัตว์เนี่ย มันนอนเนี่ย คือมันแสดงพฤติกรรมตามธรรมชาติบ่ หมายถึงว่า เนี่ยครับ พฤติกรรมธรรมชาติ ตีเอื้องครับ อีสานเฮาเอิ้นเขี้ยวเอื้องครับ เนี่ย นี่พี่น้อง เขี้ยวเอื้อง ปกติบ่ มีอาการแบบใดนะครับ งัวควายบางตัวขึ้นยามมื้อคืนก็มีนะครับพี่น้อง มีเมือก บางตัวเขี้ยวเอื้องอะไรพี่น้องเนาะนะครับ ก่อไฟให้ไล่ยุงให้ เลี้ยงแบบปกติครับ ยุงก็หลาย ยุงกัดขา มันอยู่ติดคลองน้ำนะครับ ผมก็คิดจะเฮ็ดมุ้งให้อยู่ครับพี่น้อง หางบประมาณก่อน หลายตัวคือเก่าครับพี่น้อง เริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้ว เนี่ย ตัวนี้เพิ่งเฮ็ดฮอร์โมนไปเมื่อวันพุธเนาะพี่น้อง เพิ่งผสมไป ว่ามันเฮ็ดฮอร์โมน ผสมไปวันพุธนะครับ ใส่ ถ้าเป็นสายชาโรเล่ก็จะรู้จักคือแพนด้าเนาะ เจ้าแพนด้าชาโรเล่นะครับ อันนี้สำหรับลูกงัวนะครับ ที่ยังบ่ใหญ่ยังบ่แข็งแรงก็สิเอาคัดมาไว้คอกป่วยเนาะ คอกป่วยก็สำคัญนะครับพี่น้อง ในระบบฟาร์มเนี่ย คัดสัตว์อ่อนแอไปไว้อีกคอกหนึ่ง ถ้าเป็นระบบพัดลมก็จะไว้ท้ายพัดลม เพื่อจะให้ ถ้าอยู่ต้นพัดลม ยามระบายน้ำระบายอากาศก็สิผ่านอากาศ ผ่านคูลลิ่งแพ็คมานะครับ นี่ในระบบฟาร์ม ฟาร์มปิดนะพี่น้องเนาะ เป็นหมูหรือว่าเป็นงัวที่มีราคา พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แน่ ที่สายเลือดต่างประเทศเขาก็สิใส่ในโรงเรือนปิด เขาก็จะคัดไว้ท้ายนะ สำหรับสัตว์ที่อ่อนแอนะพี่น้อง เพราะว่าโรคมันจะบ่ได้ผ่านหมูมานะครับ ก็ซอยได้แค่ระยะสั้นนะพี่น้องเนาะ อันนี้งัวไทยนะครับ แม่ ถ้าผู้ใดเคยติดตามก็สิฮู้ว่า แม่นี่ให้ลูกสวยนะครับ นั่นน่ะ ลูกสาวเขา ลูกสาวเขาผสมแล้ว แล้วก็ลูกชายเขา นี่ครับ 9 เดือน แฟนคลับเรียกร้องหลายเลย ท้องกับเป็นลูกผสมบีฟมาสเตอร์นะครับ บีฟมาสเตอร์กับไทยกีปอ นี่เพิ่งสูงส่ำเยื่อยแล้วพี่น้อง สูงส่ำเยื่อยได้นี่ครับ <laughs> นี่ละแม่ เบิ่งบ่ได้ผมก็อดหัวบ่ได้ สูงส่ำแม่แล้ว นี่ครับ 9 เดือน นี่เป็นชาโลเล่ เดี๋ยวผมจะเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์เนาะ ลูกไอยะนะครับ ลูกไอยะ ไอยะนี่ก็เป็นลูกงัวติดท้องมาจากต่างประเทศนะครับ ผมก็ได้นำเชื้อมาผสม ไอ้พวกนี้ลูกคอกอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวถึงฤดูกาลก็จะไปเปลี่ยนนะครับพี่น้อง เปลี่ยนเป็นเงินก็ได้ เปลี่ยนเป็นตัวเมียก็ได้นะพี่น้องเนาะ ถ้าได้ตัวเมียอันนี้ก็สิหลักหมื่นกว่าบาท หมื่นกว่าเราก็ได้งัวไทยกีปอ ได้บราห์มันน้อยอย่างนี้นะครับ เบิ่งสังเกตอาการเคี้ยวเอื้องนะพี่น้องนะ คืองัวปกติ งัวป่วยงัวไอก็ตอนกลางคืนนี่นะครับพี่น้อง มันจะสังเกตง่ายครับ ห่างหายไปโดนนะครับพี่น้องเนาะ ฝากขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมนะครับ คนเข้ามาเบิ่งหลายแต่บ่ค่อยกดติดตามเนาะ ผมก็จะมีกำลังใจเฮ็ดเนาะพี่น้อง ใกล้แล้วครับ ใกล้ได้พอ 1,000 ผู้ติดตามแล้วครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับพี่น้อง สำหรับการติดตามที่ผ่านมานะครับ ผมจะมาอัพให้เบิ่งเรื่อยๆ เดี๋ยวมื้ออื่นผมจะพาสนตะพายงัวครับพี่น้อง สนแบบสดๆ เลย เป็นวิถีชีวิตบ้านๆ เฮานี่แหละนะครับ เนาะ ผมฝากไว้แค่นี้นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับ